ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะฮะในรายการเพื่อสหพันธรัฐไทยนะครับในช่วงโฟนอินนะครับก็อย่าเพิ่งโฟนกันเข้ามานะฮะช่วงนี้คุณลุงสนามหลวงก็ขอสรุป อีกสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับ กรณีว่าด้วยความจริงใจระหว่างประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเมื่อกี้หัวข้อยังอธิบายไม่จบฮะเชิญคุณลุงต่อครับ
ก็มันมีสื่อบางสื่อของไอ้ปีมาลากุลที่ใช้ชื่อว่าทีนิวนะ
อ๋อ ใช่ใช่ของสนธยาหนูแก้วแล้วพวก
ไอ้สนธยา เรื่องในไทยในธรรมคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่เห็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่ส่งตัว112กลับ คือมันอย่างนี้นะครับ
ยังไงครับ
ความจริงก็คือว่า ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ไหมประชาชนสองประเทศที่จริงก็เป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าไอ้ประเทศไทยเนี่ยไอ้รัฐบาลประยุทธ์ มันเป็นรัฐตัวแทนประชาชนจริงหรือเปล่า
อืม
มันล้มรัฐบาลที่ประชาชนเลือกนะมันล้มยิ่งลักษณ์ กษัตริย์ไทยเนี่ยมันคอยล้มรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาโดยตลอดเพราะนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ใช่รัฐบาลมันเป็นโจรปล้นประเทศปล้นอำนาจประชาชน
ใช่ครับ
ประยุทธ์ไม่ใช่นายกครับประยุทธ์มันเป็นโจร
ถูกต้องฮะคุณลุง
แล้วก็อ้างคือสร้างสถานการณ์เองไอ้สุเทพเทือกสุบรรณกบสชัดดาเป็นของพุทธิสระพ่อมันเนี่ยนะ
จัดตั้ง
จัดตั้งขึ้นมาหาเรื่องครับแล้วก็ปล้นอำนาจประชาชนแล้วมึงอ้างเป็นรัฐบาลมึงหน้าด้าน
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนถ้าหากประเทศไหน เอาไอ้ประยุทธ์นี่นะคือเป็นศัตรูกับประชาชนไทยนะ ไอ้รัฐบาลเหี้ยเนี่ยมันเป็นศัตรูกับประชาชนใช่ไหมคุณขุนทอง
ครับผม
ถ้าไปจับมือมันจับ1-2แสดงว่ามึงทำลายประชาชนไทยจริงไหมครับ
ครับ
ประชาชนไทยเขาอยากได้รัฐบาลแบบนี้ไหม
ครับ
ทำไมแม่เขาเลือกเขาเลือกมามึงก็ปล้นอีก เพราะฉะนั้นความระหว่างประเทศคือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองประเทศ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าประชาชนไทยยังไม่สู้กับมันยังไม่ล้มมันนี่นะแต่ผมถามว่าอนาคตแนวโน้มเป็นยังไง
ครับ
อนาคตแนวโน้มคุณขุนทองมันจะอยู่อีกกี่ปีมันอยู่ได้ไหม
ฮะ
ไอ้รัฐบาลเฮงซวยแบบนี้ทำให้ประเทศชาติชิบหายทุกวันนี้เนี่ยเสื้อเหลืองเสื้อแดงคงจะรู้นะว่า
ครับ
นรกมีจริง เจ๊งกันหมดแล้วชิบหายกันหมด
แล้วมันจะไปยังไงคนลุงอะเศรษฐกิจชิบหายพังพินาศมันก็ไม่ยอมรับ
อนาคตที่เขาเห็นครับไม่ใช่ชิบหายประเทศเดียวนะครับพี่น้อง
อืม
อาเซียนทั้งหมดชิบหายหมดเลยครับ
ถ้าไทยล้มนี่นะ
ตอนนี้มันล่มอยู่แล้วอะตอนนี้ขอโทษนะครับเงินบาทเขาจะไม่รับแล้วนะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ผมบอกตรงๆว่านะคือมันเละหมดแล้วอนาคตไม่มีมันเงียบอย่างกับป่าช้า
ครับ
คุณไปดูแถวหลายๆแห่งเนี่ยมันเงียบหมดเลยครับ เมื่อก่อนร้านเพชรบางร้านขายเดือนได้100 เม็ด100 วงเนี่ยเดี๋ยวนี้วงนึงก็ยังไม่ได้
อืม
มันเงียบจริงๆครับ
ครับ
ทุกอย่างเงียบไปหมดตายซากไปหมดแล้วผมถามว่าอันนี้แหละครับตัวแทนประชาชนฮะ มันเป็นโจรปล้นประเทศทุกวันที่มานะอยู่ๆไม่มีเงิน แจกชาวนาไร่ละพัน ต่อมาก็แจกไร่ละ815ไร่ทีแรก
เขาบอกกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เหรอ
กระตุ้นเตี่ยมันนะคือมันเอาเงินมากิน คุณคิดหรือว่าไอ้กี่ล้านครอบครัวมันจะได้จริงฮะ
อ๋อ ครับ
ก็เหมือนประกันราคาข้าวสมัยประชาธิปัตย์ คือมันหาเรื่องกินน่ะ แล้วก็ไปว่าเขาประชานิยม
ครับ
เขามีข้าวมาแลกจำนำข้าวไอ้นี่ไม่มีครับอยู่ๆให้ฟรีๆเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อนาคตหรือแนวโน้มเนี่ยมันไปไม่รอดแล้วผมถามคุณนะ ประเทศเพื่อนบ้านเขาจะเข้าข้างมึงฮะมึงไม่รอดเขารู้เขาไม่รู้เลยเขาโง่แล้ว
ครับ
เขาจะไปถือหางข้างใคร ที่สำคัญนะครับเกียรติภูมิของประเทศแถวนี้เขามีครับเขารู้ว่า อะไรเป็นอะไรเขาไม่ขายเกียรติภูมิเพราะอะไร กษัตริย์ไทยเนี่ยศักดินาไทยมันเป็นศัตรูกับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอดครับ
ครับ
ใครเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดประเทศเพื่อนบ้านฮะผมถามใคร
อเมริกัน
มันมาจากไหนฐานทัพ ก็อุดรใช่ไหมไม่ใช่วิ่งมาจากฮาวายไม่ใช่วิ่งจากวอชิงตันมันก็คือมาจากอุดร
อุดร ครับ แล้วเขาได้รับสิทธิ์อะไรให้มาตั้งฐานทัพในไทยครับ
มาจากตาคลี อุตภเปาก็กษัตริย์ภูมิพลให้มันต่อต้านคอมมิวนิสต์ไง ภูมิพลคือหัวหน้าต่อต้านคอมมิวนิสต์
อ๋อ อ๋อ
ลุกลามประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ
หัวหน้าตอนนั้นนะครับมีบทบาทอันนึงก็คือสุจุลานนท์มันเป็นไอ้ป่าหวายรับจ้างรบ รับจ้างมารบในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
อย่ามาเสอะว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะดีต่อเมื่อมีระบอบกษัตริย์ผมถามคุณนะตอนรัฐบาลเขมรเนี่ย เอาเขาไปหาเป็นมรดกโลกนะรัฐบาลทักษิณนพดลปัทมะเห็นด้วยใช่ไหม
ครับ
มันบอกจะยกดินแดนให้เขาอะ อาจจะเป็นการยกดินแดนครับ
<laughs>
มันนี่อาจจะศาลตัดสินส้นตีนบอกอาจจะ
สอดเจตนาว่าจะยกดินแดนให้เขา
สอเจตนาว่าอาจจะมันแปลว่าอะไรสอเจตนาว่าอาจจะคือมันลอย
โอ้โห
ศาลจะตัดสินลงโทษคนต่อมีหลักฐานพยานชัดเจนแล้วมีการระบุในกฎหมายว่าเป็นความผิด
ครับ
อาจจะไม่มีหรอกอาจจะแล้วเป็นความผิดมันมีไหม
อืม
ไปเดาเจตนาไม่ได้
ครับ ก็
แม้แต่เขาเป็นทหารเป็นมรดกโลกนะกษัตริย์ไทยยังคัดค้านเลยทรงเวลาสมความคิดไปก่อกวนจนติดคุกในเพิ่งออกมาปี ที่มันผ่านมา ดังนั้นนี่นะครับ ศักดินาไทยมันทำตัวเกกมะเหลกเกเร ทำตัวเป็นพี่ใหญ่ไม่มีใครเขาตั้งนะเขาเรียกภาษาการเมืองว่าลัทธิครองความเป็นเจ้า
ครับ
มันทำตัวเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นมาเฟียในภูมิภาคนี้ เขารู้กันดีครับเพราะฉะนั้นประเทศแต่ละประเทศมันมีเกียรติภูมิ เขาอาจจะจนกว่าคุณนะแต่เขามีเกียรติภูมิมีศักดิ์ศรี เขารู้ดีรู้ผิดรู้ชั่วครับ
ครับ
นะเขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร เขารู้ว่าอะไรมีอนาคตอะไรหมดอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปขู่หรอก เขาเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนเขาถึงช่วย จริงไหม
ครับ
เขาร่วมมือกับโจรปล้นประชาชนแล้วมึงไปอ้างความสัมพันธ์หน้าด้านหรือเปล่าฮะ
เออเออครับ
มึงไอ้โจรแท้ๆไปขอความร่วมมือ ผมถามเขาจะร่วมมือกับโจรแล้วมันจะไปเหลืออะไรวะ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านถ้าร่วมมือกับไอ้โจรที่ชื่อประยุทธ์นะแล้วมันจะไปเหลืออะไร
ครับ
ถ้าร่วมมือกับระบอบโจรที่มีภูมิพลมีวชิราลงกรณ์เป็นประมุขนี่นะ จะไปเหลือศักดิ์ศรีอะไร
อืม
และเขาก็รู้ด้วยครับว่า ไอ้พวกหานี่มันมาปล้นแล้วมันทำให้ภูมิภาคนี้เจ๊งกันหมด
โอ้
คุณไปดูตามชายแดนตามด่านนะครับเจ๊งชิบหายหมด
ครับ
ผมมีเพื่อนนะทำค้าขายอะไรโดนจับหมดเลยครับ
อืม
คนทำไม้ถูกกฎหมายก็โดนจับคนทำรีสอร์ทก็โดนลื้อ ทำอะไรโดนจับโดนรีดโดนไถโดยทหารซึ่งเป็นโจรถืออาวุธนะทหารที่มันเป็นโจรในเครื่องแบบนะ
เดี๋ยวนี้เขาเอาทหารไปจับบอลแล้วนะฮะ
จับทุกอย่างครับทหารก็คือโจร
คุมซ่องด้วย
ทุกอย่างครับทหารไทยคือทหารโจรนะ ผมไม่ได้พูดถึงทุกคนแต่ผมพูดถึงว่าไอ้ที่ทำทุกวันนี้ก็คือโจร
อ๋อ
ไม่มีทหารเลยยังดีสักไหวผมบอกตรงๆนะพี่ดูถูกนะครับ
ครับ ครับ
อย่าไปมีไปแล้วไอ้กองทัพส้นตีนแบบเนี้ย มันปล้นประชาชนเนี่ย
อ่า
ส่วนใครที่เป็นทหารที่ดีอันนั้นก็ไม่ต้อง คุณจะเป็นทหารที่ดีกรณีเดียวครับคุณต้องล้มไอ้ระบอบเฮงซวยนี้
ครับ
เท่านั้นเองครับถึงโอกาสเมื่อไหร่คุณต้องล้มมันระบอบนี้
อืม ครับ
ถึงจะพิสูจน์ว่าคุณเป็นทหารจริงๆ
อืม ครับก็ชัดเจนนะครับที่คุณลุงกล่าวทิ้งไว้เกี่ยวกับ กรณี ความจริงใจระหว่างประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะว่าเขามองไทยแบบไหนอย่างไรนะครับก็ท่านที่มีความ ต้องการจะโฟนอินเข้ามานะฮะก็ได้เลยนะฮะตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับฮอต112 112นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้อยู่ในรายการหรือเปล่าคะ
ฮัลโหล ใช่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะลุงสนามหลวง
ครับสวัสดีครับ
นี่โทรจาก นอร์เวย์นะคะ
โอ
โอ้ยินดีครับส้แกนดิเนเวียนครับ
นอร์เวย์นี่ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะส่ง message ไปถามว่าที่ไปอยู่ที่ใหม่น่ะ จะส่งเงินไป ให้คุณลุงกับ น้องๆ Happy New Year กันน่ะ
ครับขอบคุณมาก
ก็คงจะต้อง add ไปใหม่นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวหลังจากเสร็จนี้จะ
ครับผมอันนี้ก็เอาไว้คุยกันหลังไมค์ครับพี่ครับ
add ไป
ครับผม
ครับ
ไม่นึกว่าจะโทรติดนะคะ
อ่า
โอ้ครับครับ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ
ครับ
อยากให้ทุกคนน่ะอย่านิ่งดูดายเลย
ครับ
นะคะ ขอให้คนไทยทุกคนน่ะ นึกถึงว่าตอนนี้วัดธรรมกายน่ะ เราอาจจะไม่ใช่ลูกศิษย์ แต่ว่าเราอาจจะถือเป็นเหมือนที่นิมิตหมายที่เขาบอกว่า ฟ้าสีทองผ่องอำไพ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟ้ามันก็ต้องสีฟ้าสิคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วทำไมต้องบอกว่าเป็นสีทองผ่องอำไพ สีทองนี่ก็คือสีเหลือง
อ๋อ
เพราะว่าของพวกนี้เวลาเป็นคำทำนายหรืออะไรอย่างนี้มันจะไม่มีอะไรที่บอกมาตรงๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เหมือนคนบางคนที่เขานึกว่า เขาจะต้องเป็นผู้ขี่ม้าขาวใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่บังเอิญ กับมีนายกหญิง
อืม
ขึ้นมาขี่ม้าขาวแซงหน้าเข้าไปก่อน
โอ้
มันก็เลยไปทำลายฝัน
ครับ
ก็เลยเกลียดยิ่งเกลียดเข้าไปหนักอีกใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผน
อืม
เอาตระกูลให้รอดก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ เราน่ะ ประเทศเราน่ะเป็นประเทศที่มั่งคั่ง ร่ำรวย แต่ทำไมเราจะต้องยอมให้เขา ยอมซะจน คือถวายให้เขาหมด เราต้องสู้นะคะ เราต้องกลับมาร่วมกำลังใจกันนะคะ หัดคิดสักนิด ว่าเอ๊ะ ถ้าเขาทำถูกมันก็คงไม่มีคนมาต่อต้านเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าสื่อที่จะพูดตรงๆเนี่ยในประเทศไทยมันไม่มี แต่อย่างเราที่อยู่เมืองนอกเนี่ย เขาพูดตรงๆนะคะ เรื่องของประเทศไทยนี่เรารับฟังตรงๆค่ะ แล้วยิ่งคน ที่นี่เขาถามเราเน่ะเขายิ่งถามแบบตรงๆนะคะเขาเขียนภาษาของประเทศเขา
อืม
ก็เหมือนประเทศไทยเราพูดถึงเกาหลีเหนือนะคะ
ครับ
เขาก็จะพูดถึงประเทศเราเหมือนเราพูดถึงเกาหลีเหนือนะคะ
โอ
แต่เราเน่ะเราไม่พูดถึงเฉยๆนะ
้
อ่าโอ้ครับ
คะ อยากให้ทุกคนน่ะมาร่วมกับคุณลุงสนามหลวง นะคะ เราน่ะ ไม่ได้รังเกียจใครหรอกแต่เราก็ไม่ได้อ่อนให้เขา
อืม
ถ้าอยากอยู่ใต้กฎหมายก็บอกมาเลยวันนี้ไม่ต้องมารอนาน
อืม
นะคะ
อืม
แต่ถ้าจะให้ รอเราสู้ สู้จนถึงที่สุดแล้วจะมายอมเราไม่ยอมแล้วนะถึงตอนนั้นเราไม่ให้โอกาสคุณแล้วนะคะ
อืม
แล้วอย่างใครก็ตามอย่างคุณสนามหลวงเนี่ยหนูอยากให้คุณสนามหลวงเนี่ยยืนเป็นหลักให้กับทุกคนเพราะว่า ดูแล้วนั่นคนสู้เนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเราอย่าแกว่งเลยค่ะ เราต้องสู้อย่างเดียว ไอ้ที่บ้านแตกสลายขาดนะ ประเทศแถวบ้านเรานี่เขาเจอมาหมดแล้วนะคะ ดิฉันเนี่ยก็เกิดทันในช่วงที่เขมรแตกนะคะ
ครับ
ดิฉันเห็นมาหมดแล้ว แล้วตอนนั้นก็จำความได้แล้วนะคะก็คือรู้เรื่องได้
ครับ
เห็นข่าวได้ดูรูปได้อะไร จำได้หมดว่าประเทศเขานะ บ้านแตกสาแหลกขาดยังไงแต่ตอนนี้นะ
อืม
ของเรานะเราไม่เคยเจอเลยนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ต้องลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทวงสิทธิ์ของคนไทย ที่มีคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมาปล้น แบบหน้าด้านๆด้วยแล้วนับวันก็ยิ่งหน้าด้านๆขึ้นไปอีก
อืม
ทำยังกับเราไม่ใช่คนไทยด้วยกันนะคะ คนต่างชาติเนี่ยเขาไม่เข้าไปช่วยเราหรอก
อืม
แต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้เมื่อไหร่น่ะ เขาเข้าช่วยได้แน่นอนค่ะ นี่คือต่างชาตินะคะ คือคุณต้องเอานึกถึงตูนิเซียลิเบียนะคะตอนนั้นนะคะ
โอ้ครับ
เขาเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน แต่เขาก็คงจะปลุกกันมานานแล้วล่ะ แต่
ครับ
วันนั้น เขาขึ้นมาลุกขึ้นมานะคะเรานั่งดูทีวีอยู่เฉยๆนะคะอยู่ๆก็มีข่าวเข้ามาเลย real time นะคะ
โอ
ครับ
อ้ยู่ยุโรปนี่เราจะดูเขาส่ง Facebook ทุกคนมีแค่โทรศัพท์มือถือของตัวเองนี่แหละค่ะ ถ่ายเขาเข้าไปยึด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  อย่างสมมติภาคอีสานเรานี่ เราตั้งจุดไว้เลยแล้วเราจะรวมกองกำลังกันตรงจังหวัดนี้จังหวัดนี้เรายึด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 
โอ
แต่ที่จ้ริงที่ตรงนั้นน่ะตำรวจทหารของที่เขาออกมานะคะตอนนั้นที่เราดูนะก็คือดูแล้วแม้แต่ต่างชาติเขาก็พูดว่าดูแล้วเหมือนตำรวจทหารก็คืออ้าวยอมเราไม่สู้แต่ที่จริงแล้วเหมือนเขาเข้าร่วมด้วย
ครับ
แต่ในเมื่อเขาเป็นตำรวจทหารของประเทศนั้นใช่ไหมคะเขาก็ต้องบอกว่าอ๋อเขายอมแพ้เขายอมแพ้แต่ที่จริงแล้วก็คือเหมือนยอมแพ้ให้ประชาชนขึ้นมารวบควบคุมใช่ไหมคะ
ครับ
เราควบคุมควบคุมควบคุมไป
อืม
แล้วเราก็ควบคุมแล้วก็ มือถือเรานี่แหละเราส่ง Facebook เราเข้ามา CNN เข้าไปทั่วโลกเลย
อืม
หลังจากนั้นเพราะว่าเห็นเขามีเหตุการณ์อยู่ประมาณ1 วันนะคะ วันที่1เนี่ย เห็นประเทศนั้นเขาเอาทหารเข้ามาโจมตีใช่ไหมคะ แล้วทำไมวันที่2น่ะเขาไปเอาอาวุธมาจากไหน
เออ
อืม
ประชาชนนี่แหละค่ะ ประชาชนทำไมมีปืนมีอะไรได้ก็เพราะว่าต่างชาติเขาเข้าไปช่วยหลังจากที่คุณลุกขึ้นมาก่อน
ครับ
ลุกขึ้นมาครั้งแรกนี่หนูดูแล้วนะคะดูในทีวีคือใครส่งเฟซบุ๊กมาส่งมานะ CNN อะไรข่าวนี้เขาแพร่ไปทั่วยุโรปนะคะ
อืม
เราก็เลยเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นจนเรารู้สึกตอนนั้นว่า
เขาอยากจะช่วยอยู่แล้วพูดง่ายๆเขาอยากจะช่วย เออ
ประเทศเราคงไม่ถึงตอนนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่นึกว่ามันจะมามีวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้เมื่อมันจะเป็นวิกฤต เราก็เอาให้มันจบไปเลย อย่าคิดว่าเอาหยวนหยวน อย่าเสียเลือดเสียเนื้อ มีที่ไหนล่ะเขาขอกันได้ง่ายๆขนาดนั้นบอกดิฉันหน่อยสิดิฉันจะพาไปขอนะคะ อยากจะให้คิดกันอย่างนี้ คิดขึ้นมาปกป้องประเทศของเรานะคะ
ครับ
ปกป้องคนไทยเรานี่แหละ เราไม่ได้รังเกียจใครไม่ได้รังเกียจใครแต่คนอื่นต่างหากที่รังเกียจพวกเรานะคะ
ครับใช่
อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมานะคะประเทศเรามีเงินมากมายไม่เห็นเหรอพวกเขาเข้ามาไม่นานเขาก็กินเอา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 
อืม
กินจนสวาปามไปหมดแล้วทำไม แค่หยิบมือเดียว
อืมใช่
ใครก็ตามที่ขึ้นมานะคะถ้าคุณขึ้นมาช่วยนะ ดิฉันจะขอให้คุณลุงสนามหลวงนี่แหละถ้าคุณยึดได้นะทหารตำรวจที่คุณมาช่วยคุณลุงสนามหลวงนะคะ คุณเอาไปเลยคนละ100 ล้านนะคะ ขึ้นมาเลยดิฉันจะขอคุณลุงสนามหลวงนี่แหละยึดได้แล้ว จัดงบประมาณมาให้เลยทหารชุดนี้ที่ช่วยถ้าตำรวจชุดนี้ที่ช่วยขอคุณลุงให้100 ล้านไปเลยที่พวกทหารที่พวกมันได้นะมันได้แค่15 ล้านเองนะคะ
เออใช่
นายใหญ่ก็ได้แค่40 ล้านเองนะคะ
ครับครับตอนที่ค่าเสื้อแดงเขาให้คนละ 15 ล้าน
ดิฉันจะขอให้ค่ะ 100 ล้านทหารตำรวจฟังอยู่
ครับ
พากันทราบแล้วไปปฏิบัตินะคะ
ครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะคุณลุงสนามหลวง
โอ้ครับครับเป็นความ
แล้วก็ตอนนั้นที่ปี53นะคะ
ครับ
ทีวีไทยนี่ที่เขายิงประชาชนนะคะ
ครับ
ช่องทุกช่องของเมืองไทยนี่รับไม่ได้เลยแต่หนูนั่งดูของช่องต่างประเทศนะคะ
ครับ อืมอืม
เรียลไทม์ค่ะ
ครับ
คิดว่าเขาคงไปตั้งกล้องไว้จุดมุมสูงทุกแห่งไว้แล้วน่ะ
เออ
ก็คือเขาถ่ายทอดจนถึงเช้าเลย
โอ้เหรอครับ
ทั้งที่เมืองไทยนี่เงียบสงบไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะทีวีไม่มีแต่มันมีภาษาต่างประเทศทุก
โอ้ต่างประเทศถ่ายทอด สด เลย
เว็บไซต์เลยนะคะ
โอ้
เราต้องสู้เหมือนเขากลับไปดูวิดีโอหลายๆวิดีโอที่เขาทำกันนะคะ
ครับ
คือบังเอิญตอนนั้นไม่ได้ save เอาไว้นะคะ อยากให้กำลังใจคุณลุงนะคะอยากให้ทุกคนอ่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันคือถ้าคุณมีกำลังทรัพย์นิดนึงก็หยิบยื่นไปช่วยเถอะค่ะ ช่วยเถอะนะคะอย่าไปกลัวว่าใครจะร่ำรวยกับเงินตรงนี้ไม่ได้รวยหรอกค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะถึงจะรวยก็ยอมให้ลุงสนามหลวงรวยแล้วกันนะ
โอ้ย
เอางี้แล้วกันนะคะ
ผม
ครับ
ผมรวยอยู่แล้วนะครับรวยน้ำใจ
ขอบคุณนะคะพูดยาวไป
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
คนนอร์เวย์สุดยอดครับ
คือตรงนี้นะครับไอ้ที่ว่าเป็นหลักไม่เป็นหลักเนี่ยนะ เราเอา สัจจะเอาหลักการเป็นหลักนะครับไม่ต้องตัวบุคคลนะคือหลักการของเราก็คือเราชูสหพันธรัฐ นะครับใครเห็นด้วยก็มาร่วมกัน ใครจะเป็นผู้นำก็ได้นะครับคือเราชูหลักการแล้ว วีรชนของเราก็คือประชาชนทั้งหมด
ครับ
นะครับประชาชนเท่านั้นนะ
อืม
ทีนี้ก็คือเราต้องทวงสิทธิ์ของเราคืนนะต่างชาติเขาพร้อมจะช่วยครับถ้าเราช่วยตัวเองก่อน
สายต่อไปครับคุณลุงครับ
ครับ
คือผมก็เพิ่งฟังได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วครับมันก็เข้าใจเยอะครับไม่เคยรู้เรื่องเลย
เออ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ โทรมาทักทายเฉยครับ โอเคนะครับพี่
อ๋อเข้ามาทักทายเฉยๆโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
ครับ
แต่กี้นี้ผมตอบค่าเวลานิดหนึ่งทำไมท้องฟ้าเป็นสีทองคุณรู้ไหม
อ่านได้ไม่เป็นไร ครับเชิญครับคุณลุงครับ เพราะว่าข้างหน้าต้องผ่องอำไพ <laughs> เออ
ใช่มันคล้องจองไม่อย่าคิดอะไรมากสีทองผ่องอำไพ
เหมือนเพลงอะเหมือนเพลงอะไรนะ
นกสีเหลืองจากเมือง
เออ
ทำไมนกสีเหลืองเพราะมันจากเมืองครับไม่มีอะไรมาก
เออ เออ
ไอ้นาลีขี่ม้าขาวนี่มันก็คือคล้องจองแต่ว่าพระเทพขี่ไม่ได้คือตัวใหญ่ต้องไปลดน้ำหนักก่อนมาหลังหักพอดี
ครับ ครับ
นะไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่บอกประเทศไทยมั่งคั่งนะ
ครับ
เขาบอกพระเจ้าเนี่ยสร้างมา
ครับ
อย่างทะเลทรายแห้งแล้งแต่มีบ่อน้ำมันใช่ไหมสมดุล
ฮะฮะใช่ฮะใช่ฮะ
สร้างประเทศไทยมั่งคั่งแต่สร้างประชาชนไทยที่ไม่มีวินัยไม่ใช่หรอกครับ
อ่า
ประเทศไทยมั่งคั่งแต่สร้างกษัตริย์ไทยระยำระยำมาทำลายประเทศ
เออ
นะเพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่มันมีระบอบกษัตริย์เฮงซวยเนี่ยแหละ
สายต่อไปครับคุณลุงครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เสียงมันชนกันหรือเปล่าคะ
ได้แล้วได้แล้วเชิญครับเชิญ
ฮัลโหล
ได้แล้วได้แล้ว
ครับได้แล้วเชิญครับ
เสียงชนกันหรือเปล่าคะ
พูดทางไลน์ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นฮะ
ชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะพี่ขุนทอง
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค
โอ้
ปลวกค่ะปลวกเองปลวกเองปลวกเอง
คุณปลวกนะฮะเชิญครับ
คุณปลวก
อืม
ชื่อเพราะจังเลยชื่อปลวก
ก็จะมาอัปเดตนะคะตอนนี้
เชิญอัปเดตครับ
อัปเดต
ค่ะ คือสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลยก็วันนี้มันก็จะมีในส่วนของท่านประยุทธ์อะยังไม่ได้ปล่อยทัวร์ในส่วนของที่จะเข้ามาเอาเลทของปลวกเลยนะคะเพราะว่าตกลงเงินไม่ได้อะค่ะ
อืม
ตอนนี้ เงินที่จะต้องจ่ายให้รัฐบาลประยุทธ์ไว้หมดเลยนะคะไกด์ของบริษัทก็เจ๊งหมดเลย
อ๋อไฟเจ๊ง
คือไกด์ก็ตกงาน พนักงานขายตกงาน
อ๋อ คุณปลวกที่ทำทัวร์
ผู้ประกอบการ
คสช.ไม่ตกงานครับกำลังปล้นประเทศสนุกเลย
ให้ตกงาน ใช่ค่ะ ก็อยากให้หัวหน้าเผ่าอ่ะ เขาเข้ามาดูนะคะเพราะว่า ปลวกอยากจะ ให้ข้อคิดของคนเสื้อแดงด้วยว่าคุณอย่ามาคาดหวังเลยกับราชการใหม่ที่มันยังคลุมเครือคุณอย่ามาคาดหวังเลยว่าเขาจะทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้น
โอ้ โอ้
ขนาดในส่วนของนักธุรกิจหรือว่าคนที่ทำธุรกิจอ่ะ มันยังโดนเหยียบคุณคิดว่าประชาชนปกติอ่ะ จะไม่โดนเหยียบหรอคะ
ครับ
ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว ค้าขายก็ไม่ได้หรือว่าการจะลงทุนคือบอกว่าไปลงทุนที่ต่างประเทศแล้วก็เอาของต่างประเทศอะที่ไม่ตีแบรนด์ไทยออกไปต่างประเทศหมดเลย
อืม
ครับ
ใช่แม่งโคตรเลย
อืม ครับ
โอ้
ดีดีอ่ะชีวิตดีดี
อืม
ใช่ปกติอ่ะ
ครับ
คือ คุณลุงปกติปลายปีอ่ะ บอกต้องไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะ
ครับ แล้ว
แต่ปีนี้ ไทยมันโคตรย้อนแย้งเลยอะค่ะมันไม่ดีแล้ว
เลย
อือฮึ ก็สรุปแค่นี้แหละเดี๋ยวสายอื่นเขาจะได้โทรเข้ามาด้วยก็
ครับ
ยังไงก็ดีใจนะคะที่คุณลุงยัง on air พี่ขุนทองยัง on air
ครับผม
แยมมี่ยัง on air แล้วก็ไฟเย็นยัง on air ยังไงก็
เดี๋ยวมีสหายหมาน้อยตามมาอีกฮะ
เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ
เดี๋ยวสหายหมา
มาปล
คิดถึงทุกคนค่ะ
น้อยคือ
ุกผู้ที่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ
เดี๋ยวสหายหมาน้อยจะมาพูดต่อนะครับเนี่ยนะ
ครับผม
เผื่อชาวต่างประเทศ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะต่อพี่สหายหมาน้อยเมื่อวานเนี้ยครูอ่ะก็เพิ่งจะ
จะได้ฟัง
add พี่หมาน้อยแล้วก็ หมาอะไรไม่รู้หมาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
คือลายของเขาอ่ะ
เออ
เออ หนูก็งงไงใช่พี่หมาน้อยเปล่าวะ
อ๋อ
เออ
เขาเป็นหมาพันธุ์บางแก้วครับ
อ๋อใช่พี่หมาน้อยตอบมาแล้วลายมือสวยมากค่ะ
หมาพันธุ์บางแก้วค่อนข้างดุ
ครับครับโอเคครับคุณปลวกนะครับขอบคุณมากครับอืมครับขอบ
เออหมาบางแก้วแบบ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นความเห็นของ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับ
คุณปวกทำกิจการทัวร์
ะ
คือคุณปลวกและแกหัวก้าวหน้านะผมอยากจะตั้งฉายาให้แกคุณปลวกยูโทเปียโอ้
คืออย่างนี้วันที่ผมดูทีวีก็ตลกดีนะซุปเปอร์โพล มีซุปเปอร์โพลตกปฏิบัติศูนย์สิโพลฮะ
เฮ้ย
เอแบกโพลซุปเปอร์โพลบอกว่า ประชาชนชื่นชอบพอใจผลงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
นายกรัฐมนตรีโจร
โอ้
แปลกเว้ย
เออชื่นชอบ
60% ชื่นชอบ
มันไปถามใคร
ไม่ใช่แล้วมึงไม่ไปลงเลือกตั้งถ้าเขาชื่นชอบ ไอ้รัชกาลที่10คนไปหวังผมบอกตรงๆผมมองนะ
ครับ
ผมมองตรงๆว่านะครับ เปรมเป็นคนตั้งรัชกาลที่10เปรมเป็นคนตั้งพระวชิราลงกรณ์และเปรมก็ตั้งตัวเองด้วยแล้วก็เปรมก็เป็นคนที่ตั้ง องคมนตรี
เออ
และข่าวเสียจะมาเป็นใหญ่อย่างนี้นะเปรมเป็นคนปล่อยครับเปรมทั้งหมดนี่แหละเปรมกับสุจุลานนท์ไอ้เสียนี่ไม่ได้คิดอะไรหรอก อะไรกวนได้ทั้งนั้นนั่นแหละมึงให้กูเป็นเมื่อไหร่ก็เอามึงเรียกกูมากูก็เป็น
ครับผม
และมันบอกว่าไง ข้าพเจ้าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีพลเอกเปรมเป็นประธานองคมนตรี มึงต้องพูดอย่างนี้ครับ ข้าพเจ้าดีใจอย่างยิ่งเทพเปรมมันตั้งกูเป็นรัชกาลที่10ใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องคืออย่างนั้นอย่ามาประเภทเลอะเทอะครับ
ฮะ
เสียอย่างอุ้นอำนาจไอ้เสียจะมีอำนาจอะไร
เออ
ก็แปลกคือ เลอะเทอะนะพูดตรงๆว่าเลอะเทอะ ใครเชียร์เสียด้วยผมถือว่าเลอะเทอะนะครับ มีข่าวที่จะบอกเดี๋ยวจะมีข่าวที่จะปลดปล่อยพ่อปล่อยพวกโจรมาฆ่าชาวบ้านต่อ
เขาบอกเขาไม่ได้เชียร์เขาว่าตามกฎมณเฑียรบาล
มนเทียนบานมน กูถามมึงเป็นประชาธิปไตยอ้างมนเทียนบานไอ้บ้า มนเทียนบานมันสมัยไหนสมัยสมเด็จศรีธิราชรัชกาลที่6ใช่ไหม
อืมครับ
เลอะเทอะจริงๆว่าอ้างกฎมนเทียนบานก็เลอะเทอะอ้างปรมาภิไธยอ้าง
อืม
พระราชพิธีเลอะเทอะทั้งหมดแล้วครับมันไม่มีครับกษัตริย์
ครับ ครับ
หมดแล้ว
โอเคฮะคงจะไม่มีใครโทรมาฮะคุณลุงฮะก็เดี๋ยวสำหรับท่านที่โทรไม่ทันก็เอาไว้โทรกับคุณสหายมาเนาะนะครับก็ช่วงท้ายมานี้ก็จะให้คุณลุงสรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็ ลาพี่น้องไปด้วยพระสุรเสียงของคุณลุงครับสำหรับคืนนี้ครับคุณลุงครับเชิญครับ
พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้า อยากจะบอกว่าการที่ประชาชนบางส่วน บ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี บ่นว่าการค้าขายไม่ดี บ่นว่าทำอะไรก็เจ๊งไปหมด อันนี้ ต้องโทษที่ตนเอง ต้องโทษตนเองที่ไม่เข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ข้าพเจ้าตอนมีชีวิตอยู่ได้สอนไว้ คนเราถ้าเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปง้อคนมาซื้อ เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้เงิน อยากกินข้าวปลูกข้าว อยากกินพริกปลูกพริก อยากกินไก่ก็เลี้ยงไก่อยากกินปลาก็เลี้ยงปลา อยากจะใส่เสื้อผ้าฝ้ายก็ปลูกฝ้าย อยากจะ ใส่เสื้อผ้าไนล่อนก็สร้างโรงงานไนล่อน ทอใส่ตัวเดียว จบ เพราะฉะนั้น การที่บ่นนี้ต้องถามว่า ตนเองเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วหรือยัง ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องไปปฏิบัติ เพราะว่าระบอบทุนนิยมมันกำลังทำลายโลก มันสอนให้ประชาชนเยาวชนของชาติลุ่มหลงอยู่กับวัตถุ การที่เรามีวัตถุน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร มันทำให้เรามีกิเลสน้อยลง ทำให้เราใกล้ถึง พระนิพพานมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราอด ก็เป็นการฝึกความอดทน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นปีๆท่านยังไม่เคยบ่น อดแค่นี้จะบ่นไปทำไม เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจเจตนาดีของข้าพเจ้าและคสช.เราต้องการฝึกให้ประชาชนอดทน กินน้อยเป็นโรคน้อย กินมากขี้มากไม่มีประโยชน์ ขอขอบใจที่อุตส่าห์ทนฟัง เอาเท่านี้
ครับก็ขอบพระคุณ